สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกับอุ้มอีกแล้วนะคะคแมดอย Channel จ้าวันนี้นะคะ อุ้มมีภารกิจที่จะพาเพื่อนๆมา ลุยป่าหาผัก ติ้วฝรั่งนะคะเพื่อนๆปีก่อนนู้นมันมีตรงนี้เยอะมากเลย แต่ว่าปีนี้ไม่รู้มันจะมีให้อุ้มหรือเปล่าเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้อุ้มจะได้ผักติ้วไปไหมโอเคตามไปเลยจ้า พักก่อน นี่จ้ะเพื่อนๆอุ้มเจอแล้วนะตัวนี้เป็นผักติ้วฝรั่งเนาะมันก็จะเปรี้ยวๆเหมือนกับผักติ้วบ้านเราแหละเพื่อนๆเหมือนกินเรากินใบมะขามแหละรสชาติคล้ายๆกันตัวนี้นะคะ ตัวนี้เห็นไหม นี่เดี๋ยวอุ้มจะตัดเอาไป นี่จ้ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็ใช่นะเพื่อนๆเห็นไหม แต่ว่ามันยังเล็กอ่ะ เนี่ย เพื่อนๆจะเอาไปกินกับปลากระป๋อง นี่เพื่อนๆ นี่ เห็นไหม อยู่ต่างถิ่นนะเนาะเพื่อนๆมีอะไรกิน ทดแทนกันได้ก็กินกันไปเนาะอย่างว่าแหละสรรหามากิน คนมันรักเก็บผักกับเพื่อนๆยิ่งตอนนี้ยิ่งไม่ได้ทำงานด้วย เนี่ย ดู นี่เนาะ อันนี้ก็ใช่เพื่อนๆเห็นไหมแต่ว่ามันเล็ก คงขึ้นในป่าด้วยมั้ง ตัวนี้ก็ใช่เพื่อนๆเนี่ยแต่ว่า โตมันจะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆมีดอก เพื่อนๆเข้าป่าช่วงนี้ก็ระวัง เห็บด้วยเด้อเนี่ยเมื่อกี้มันขึ้นอุ้มมาแล้ว ช่วงนี้มันก็ ระวังด้วย ช่วงนี้มันหาที่เกาะ จ้าก็ถือว่าวันนี้ภารกิจตามล่าหาผักติ้วของอุ้มสำเร็จนะเพื่อนๆ ได้มาก็เยอะพอสมควรเนาะ มันยังไม่โตเท่าไหร่ เดี๋ยวอุ้มมาดูอีกเที่ยว รอให้ฝนมันลง สักรอบสองรอบก่อน ก็ อุ้ม มีเรื่องจะฝากถึงเพื่อนๆที่ชอบเข้าป่าช่วงนี้นะคะ คือ ร้อยไม่ใช่ร้อยเซสิเห็บเพื่อนๆ ตอนนี้ มันไม่ใช่เห็บหมาเห็บแมวนะมันเป็นเห็บที่มันอยู่ตามต้นหญ้านะเพื่อนๆ มันเริ่มออกแล้วนะเมื่อกี้อุ้มก็ได้ไปแล้วตัวหนึ่งนะเพื่อนๆ ถ้าให้ดีก็เพื่อนๆไปฉีดวัคซีนกันไว้นะคะ มันจะอยู่ได้5 ปี แล้วก็ อุ้มก็ไปฉีดมาแล้ว3 เข็ม แต่อุ้มจำไม่ได้และรายละเอียด เพื่อนๆถ้าอยาก ฉีด กันมันจะมีหลายโรคนะเพื่อนๆที่พวกหมัดพวกเห็บอะไรอย่างเงี้ยมันนำเชื้อโรคอะเนาะเพื่อนๆก็ลองไปถามหมอประจำ Hausarzt ดูแล้วกันนะคะว่า เดี๋ยวเขาก็แนะนำเพื่อนๆเองแหละเนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้อุ้มก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะถ้าชอบโอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายค่ะ